วันนี้มารีวิวรถเสี่ยปูครับ รถใหม่ เสี่ยปูกดไลค์เลยอ่ะ นี่ รถใหม่เสี่ยปูครับ นี่
เดี๋ยวปูแห่งลางเชิงครับ
เจ้า ปูแห่งลางเชิง
ปูลางเชิงครับ
ปูบันตราดครับ X Super 200 ครับ SK 200 นี่ครับ รถใหม่ อันนี้ชื่อทีมงานอะไรนี่ ฮะ
งานโซสบายใจ
สบายใจ นี่
ตามอำเภอใจ
ทีมงานตามอำเภอใจครับ รถเสี่ยปู
โซสบายใจครับ ทีมงานนี้
สบายใจ เจ้า X Super
งานหลวงอาทิตย์หน้าหนึ่ง
อ๋อเตี้ยกับประมาณนึง SK 200 อันนี้ YN 12 เนาะ YN 12 ครับ นี่ อย่างสวยอย่างหล่อ
คนขับก็รอครับ
เยอะคนขับกโลงือเผากระโดดเลย
คนขับเท่
<laughs> นี่ครับเจ้าของรถ นี่ คุณ จำปิงตีนตา ยับ
คนขับเสร็จแล้วเอาน้ำมาชีดด้วยนี่
นี่ครับ ผู้ช่วยล้างรถ รูปหล่อ
อย่างซ่า ได้แห่งบ้านตราดครับ
<laughs> แห่งบ้านตราด ยากุซ่า เจ้าซูโม่เสี่ยปู ตัวทำเงินครับ ตัวนี้ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ ไม่ได้คลอดคันนี้มา
ไม่ได้คลอด
นี่ ยังรอ
นี่มาเรียกกันเนาะ
เรียกบุงกี้พ้อง
เรียกพี่พอ
<laughs> ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ